พี่เต๋อพี่อยู่ในนั้นใช่ปะเปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยนะ
มาได้ไงเนี่ย
พี่เต๋ออยู่ไหนพี่เต๋อออกมาเลยนะ
พี่เต๋อไม่ได้อยู่ในห้องแล้วออกไปเมื่อกี้เอง
ฉันเพิ่งโทรคุยกับเขาเมื่อกี้เขาจะออกไปตอนนี้ได้ยังไงมันจะพอดิบพอดีเกินไปไหม
นัตตี้เข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย
เขาจะผิดอย่างนั้นเหรอ ฉันว่านายกับเขาอ่ะมันก็เป็นพวกเดียวกันนั่นแหละ คอยดูเหอะฉันเจอพี่เต๋อเมื่อไหร่นะฉันจะกลับมาคิดบัญชีกับนาย
นัตตี้เดี๋ยว
ไฟ นี่ไฟช่วยพี่เต๋อโกหกอีกแล้วใช่ปะ
ก็เพื่อนกันอะ จะไปช่วยกันมันก็ยังไงยังไงอยู่อะ
รอบตัวของแฟนฉัน มักจะมีคนที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่
ไฟ เด็กกูกำลังจะมา มึงรู้ใช่ไหมว่ามึงอ่ะต้องพูดยังไง
รู้สิก็ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงคนแรกเลยนะที่พี่พามาให้เพื่อนๆรู้จักอะ
เออตามนั้นแหละ
อืม
เดี๋ยวกูไปรับเด็กก่อนนะ
เจอกันเพื่อน
เจอกัน
ไฟ เดือนเนี้ย พี่เต๋อเขานัดเจอผู้หญิงทั้งสองคนแล้วนะ มุกอะไรแบบเนี้ยทำไมผู้ชายมันพูดง่ายจังวะ
เอานะแต่ครั้งเนี้ยพี่เต๋อดูจริงจังมากเลยนะ ก็ช่วยๆมันหน่อยแล้วกัน
ให้ไฟจำได้ปะ ตอนที่ไฟแนะนำพี่เต๋อให้แอร์รู้จักอะพี่เต๋อเขาบอกแอร์ว่าอะไร เขาบอกว่าแอร์คือรักแรกของไฟเลยนะ แต่ตอนเนี้ยดูพฤติกรรมพี่เต๋อแล้วอะ แอร์ไม่รู้เชื่อคำพูดพี่เต๋อได้มากน้อยแค่ไหนวะ
แต่อันเนี้ยไฟกล้าสาบานเลยนะถ้าไฟโกหกแล้วก็ขอให้
เดี๋ยว พอแล้วไม่ต้องสาบานหรอก แอร์เชื่อใจไฟ ถึงจะรู้ว่าพวกเขาไม่เหมือนกันแต่บางครั้งฉันก็อดคิดไม่ได้
โอ๊ย พี่ไฟ ช่วยหนูด้วย ป้อมหนูแตกแล้ว
โอเคพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
ไฟเล่นเกมอยู่กับใครเหรอ
อ๋อเด็กพี่เต๋ออ่ะแกชวนไปเล่น แล้วแกออกไปไหนไม่รู้อ่ะไฟก็เลยมาเล่นแทน แฟนพี่มาแล้วนะพี่ไม่เล่นละ โอ้วันนี้ทำไมดูสวยเป็นพิเศษจังเลยมามานั่งนี่มา ชุดนี้ใช่ไหมเนี่ยที่ซื้อมาใหม่อ่ะ ดูสวยเป็นพิเศษเลย <laughs> เหนื่อยไหมครับมาเดี๋ยวไฟนวดให้นะ
โอเค ครั้งนี้แอร์จะให้อภัยไฟแล้วกันนะ
จะไม่ทำอีกแล้วครับ
แต่พอเขาทำดีกับฉัน ก็ทำให้ความไม่ไว้ใจเหล่านั้นค่อยๆเลือนหายไป ไฟ เป็นไงชุดนี้เขาสวยไหม
สวยมากเลยอะว่าแต่ รอบก่อนเพิ่งซื้อไปไม่ใช่เหรอทำไมซื้ออีกแล้วอะ
ก็พรุ่งนี้เขามี present งานต่อหน้า boss ใช่ไหมแล้วเขาก็อยากแต่งตัวสวยๆให้มันดูน่าเชื่อถือไง แล้วรู้ไหม ร้านเนี้ยเนื้อผ้าดีมากนะไฟ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยอ่ะ
ซื้อที่ไหนอะแนะนำบ้างสิ
แอร์ซื้อจากเพจ Facebook อะนะเพื่อนก็แนะนำมาเหมือนกันแล้วไฟจะเอาชื่อร้านไปทำไมอะร้านนี้เขาขายแต่เสื้อผ้าผู้หญิงนะ
อ๋อพอดีเต๋อเขาจะซื้อไปง้อแฟนอ่ะก็เลยฝากมาถาม <laughs> ไม่มีอะไรหรอกมามานั่งแล้ว
แต่ไฟ เขามีเพื่อนแบบนี้ ยังไงก็ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจอยู่ดี จนกระทั่งวันนั้น
อ่ะ ไฟละแอร์ไหนบอกว่าจะมารับไง
โหย ร้านนั้นไม่ต้องไปพูดถึงเลยแก โทรมาบอกฉันเมื่อกี้บอกว่าเพื่อนทะเลาะกับแฟนจะไปเคลียร์ให้เขา
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
เฮ้ยแอร์ไฟเปล่าวะ เฮ้ยอะไรวะ ไหนบอกว่าจะไปช่วยเพื่อนเคลียร์ไง แล้วนี่อะไรมาฉลองวันเกิดกับสาวอ่ะ
ที่แท้ก็ขอลิงก์ไปซื้อเสื้อให้ผู้หญิงคนอื่นนี่เอง
ป่ะ จับได้คาหนังคาเขาแบบเนี้ย หนีไม่รอดแน่นอน
เดี๋ยวแก ไม่ต้องเข้าไปหรอก เข้าไปตอนเนี้ย เขาก็หาวิธีแก้ตัวของเขาได้อยู่ดีอะ เพราะเขากับเพื่อนอะ สมรู้ร่วมคิดกันแบบนี้มาตั้งนานอยู่แล้วนี่
ฮัลโหล
พี่ไฟ พี่เต๋ออยู่กับพี่หรือเปล่า หนูโทรหาเขาไม่ติดอะ
ใช่อยู่นี่แหละมันลงไปซื้อของข้างล่างอ่ะ แต่ถ้ามันขึ้นมาจะให้มันโทรกลับนะ
ไฟ ทำไมไฟไม่โกหกแฟนพี่เต๋ออย่างนั้นนะ รู้ปะน่ะถ้าเกิดเขารู้ขึ้นมาเขาจะเสียใจแค่ไหนอะ
ก็ถ้ารู้อ่ะจะเสียใจยิ่งกว่านี้อีก จากแค่เรื่องเล็กๆอ่ะจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ทันทีเลย เพราะงั้นอ่ะ ไม่ต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่หรอก <laughs> แต่แอร์ไม่ต้องกลัวนะไฟไม่ทำแบบนั้นแน่นอนเพราะทุกครั้งที่เราออกไปข้างนอกอ่ะเราก็วิดีโอคอลหากันตลอดนี่
ทำแบบนั้นนะ
แล้วแกจะเอายังไง แกจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ปะ
เฮ้ย แอร์ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ ไฟอธิบายได้อ่ะ
เด็กคนนั้นก็คือเด็กพี่เต๋ออีกแล้วใช่ปะ
ใช่พี่เต๋อขอให้ช่วยอ่ะจริงๆไฟก็ไม่ได้อยากจะ
ฮัลโหลพี่เต๋อคะ
ฮัลโหลว่าไงแอร์
ไฟอยู่กับพี่เต๋อหรือเปล่าคะ
เออเออใช่ใช่ใช่ไฟอยู่กับพี่
พอดีหนูโทรหาไฟไม่ติดอะค่ะ หนูขอคุยกับไฟหน่อยได้ไหมคะ
ไฟไปซื้อของอ่ะเดี๋ยวกลับมาแล้วพี่ให้โทรกลับนะ
แอร์อย่าเพิ่งโกรธนะ คือไฟจัดงานวันเกิดให้เพื่อนที่ร่วมงานอ่ะ ที่ไม่ได้บอกเพราะกลัวแอร์จะโกรธอ่ะ
กลัวแอร์โกรธ เลยเลือกที่จะหลอกแอร์เหรอไฟ ไฟรู้อะไรปะ แค่วินาทีแรกที่ไฟเลือกที่จะหลอกแอร์อะ ทุกอย่างของเรามันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วอะ พอต่อไปไฟจะต้องโกหกแอร์ไปอีกเรื่อยๆ เพื่อปิดบังความผิดของตัวเองอะ ไฟคิดว่าแอร์รับได้เหรอวะ ไม่ต้องอธิบายอะไรแล้ว ทุกอย่างมันชัดเจนขนาดนี้แล้วอะ ไฟคิดว่าแอร์โง่มากนักเหรอ พอเราเลิกกัน
เดี๋ยว
จนทนไม่ไหว
ขอโทษ
อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ แต่คงไม่มีความหมายเมื่อเธอนั้นไม่ต้องการฉันแล้ว
จริงๆแล้วอะ
คนที่ใจหล่นหา
ไม่มีสิ่งไหนที่ออกมาจากโคลน
ยมันไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะหายใจ
แล้วไม่เปื้อนโคลนหรอกนะ คนรอบข้างเขาเป็นคนแบบไหน
เป็นต้นไม้ที่มันใกล้ตา
เขาเอง ก็ย่อมเป็นคนแบบนั้น
ย เพราะคนที่ปลูกเอาไว้มาทิ้ง